เพลงนี้เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังให้จบก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายว่าเกี่ยวกับอะไรเพลงพีเชวาครับ พีสาปะโซเชวะคาชิโนโอเตกาชิโนชาตาโอเลดาเมญา พีชิโนชาเชโมสุชาเชกิเชโอชาตาโอมูเลอาโนสโปลคา เอลออาสา เดอพอควาเตกา เยเกเอเทนาเยตาโอมุยนเกเอเทยาเนตาโอมุยฮโคเคลอีเมเตลอปอปอแลปูทีเมเตลอสีเยเกเอเทนาเตกา เกเอเทนาเตกา เชกตอปูคุยเตตอเลจอเวดาและลอเกมาเวเดนอเตกา ลอเกมาบามาเกเกตาเชวาเบลอสอทอเชสุเกเกดอมือวา พีเชวาสหโก จอนสัตตอบา เยเกเอเทนาเยตาโอมุยเกเอเทนาตุลยสาสมุสีฮโคเคลอีเมเตลอปอปอแลปูทีเมเตลอสีเยเกเอเทนาเตกา เกเอเทนาเตกา เชวาเตเบลอบา เชสุเตพืทอเคล เยเกเอเทนาเตกา ตราบใดที่โลกใบนี้นะครับไม่แตกสลายตราบใดที่น้ำในทะเลยังไม่เหือดแห้งนะ ฉันจะ มอบรักปันใจให้กับเพียงเธอคนนี้เพียงคนเดียว อันนี้เป็นคำสัญญารักมั่นจากพีเชวานะครับ เป็นการสัญญารักกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้นำมาทำเป็นภาพยนตร์เชกิเชอู ถักทอร้อยเรื่องราวจากเมืองสู่ป่านะไป search ใน YouTube ดูได้นะครับ แล้วก็พีท่านนี้นะครับยายท่านนี้นะครับก็จะเป็น บทเพลงนี้จะพูดถึงว่ายายนะครับหรือว่าพีเชวาเนาะยายที่แบบสัญญารักกับผู้ชายคนหนึ่ง ตอนตอนที่สมัยยังเป็นหนุ่มสาวนะครับปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย แฟนของเขานี่ก็คือ ก็ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่น ในการที่ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นมันผิดต่อจารีตนะครับต้องไปทำ ตามจารีตก็คือต้องแต่งงานกัน นะเพื่อล้างมลทินที่จะเกิดกับพื้นแผ่นดินที่ตัวเองอาศัยอยู่ แล้วสุดท้ายก็ปรากฏว่าหญิงหญิงคนนี้ก็คือมีความตั้งใจที่ทอเสื้อเชซูอย่างที่แม่เขาใส่เมื่อกี้นะครับเพื่อที่จะใส่ในวันแต่งงาน ปรากฏว่าเสื้อตัวนั้นนะครับตลอดทั้งชีวิตของยายคนนี้จะใส่เรื่องราวทั้งหมดลงไปในเสื้อตัวนั้น แล้วก็ ใน ลมหายใจสุดท้ายของเขานะครับเขาก็ได้เย็บเสื้อตัวนี้เสร็จแล้วก็จากไป พร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่ฝากไว้บนเสื้อ เชกิเชอูนะครับ